สวัสดีครับ พบกับสันพายุนะครับ ในช่องไอ้หนุ่มสาบคาวผมแล้วนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆ น้าๆ นะครับ มาล่าหนูนะครับ สายนักล่านะครับ วันนี้จะลองเหยื่อเด็ดนะครับ อ่ะ ไปดูเลยครับ ว่าผมใส่อะหยังนะครับ ใจ๊เหยื่อตั๋วใดนะครับ ใส่ไปตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป๋นเหยื่อกล้วยดิบนะครับ แล้วก็ข้าวสารนะครับ แล้วก็แกลบนะครับ ลองดูว่าจะเข้าก่อครับ มา เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นต๋อนก๋างคืนนะครับ ถ้าขยันก็จะมานะครับ ต๋อนก๋างคืนนะครับ นั่นก็หรือว่าต๋อนเช้าเลยนะครับ เจอกั๋นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่หลังต่อไปนะครับเนอะ ติดต๋ามกั๋นไปนะครับ อันนี้เป๋นทางมันนะครับ เรียบร้อย อ่ะ มาลุ้นกั๋นนะครับ ขออนุญาตนะครับเนอะ ต๋อนนี้ถ่ายคนเดียวนะครับ เป๋นมือกล้องเองใส่เองนะครับ ภาพได้ออกมาดูจะบ่ค่อยสวยเต้าใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเนอะ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับผม ไปหาหมายใหม่ หลังต่อไป แล้วครับ รอบแรกครับ ต๋อนนี้หื้อหลานมาตวยนะครับ เป๋นคนยามครับ เฮาเป๋นคนถ่ายครับ โอ้ หลังนี้ยังบ่ทำงานเลยนะครับ ยังไม่ทำงานครับผม ไป ก็ติดตามดูหลังต่อไปครับ ยังไม่ทำงานครับผม ก็มันเป๋นทางครับ ทางไฟไหม้ แต่ว่าหนูเดินนะครับ ยังไม่ทำงานครับผม อ้าวครับ 17 อันนะครับ บ่ได้สักตั๋วเลยนะครับ หนูเล็กหนูหยังก็ได้มาออกนะครับเนาะ ก็ดีเหมือนกั๋นนะครับ ตี้มันมีหนูน้อยนะครับ เพราะว่าต๋อนนี้เฮามายามต๋อน 1 ทุ่มนะครับ อาจจะเช้าเกินไปหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับ เอาถือว่าโอกาส ถือโอกาสต๋อนพรุ่งนี้เช้านะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกั๋นอีกทีนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ขอหลับก่อนนะครับเนอะ เจอกั๋นพรุ่งนี้ครับ ครับ กราบสวัสดีต๋อนเช้านะครับ ของอีกวันนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆ น้าๆ ไปยามหนูนะครับ เหยื่อกล้วยน้ำว้า แล้วก็เหยื่อแกลบนะครับ วางแกลบไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้าด้วยนะครับ พอดีต๋อนกลางคืนนะครับ มายามแล้วนะครับ บ่มีหนูติดนะครับ สักตั๋วนะครับ บ่ว่าจะเป๋นหนูน้อยหนูใหญ่นะครับ ประมาณเวลา 1 ทุ่มนะครับ วันนี้เฮามายามต๋อนเจ๊านะครับ บรรยากาศก็หนาวๆ นะครับ ภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ อากาศก็มีหมอกนะครับ หนาวๆ อยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกั๋นเลยครับผม ลุ้นหลังแรกกั๋นครับ ทำงานหรือเปล่า หลังแรก หลังแรกบ่ทำงานนะครับ หลังแรกไม่ทำงาน ไม่ทำงานครับ หลังแรกครับ เหยื่อกล้วยน้ำว้าครับ <laughs> หรือว่าบ่กิ๋นเนี่ย กล้วยน้ำว้า เอ้ย ลุ้นหลังต่อไปครับ นี่เหลือแต่ว้าครับ ได้ใส่ครับ นี่หลังแรกครับ ไป ลุยกันต่อ ครับ ดูหลังต่อไป มาเลยแก จะหมานบ่น้อ งานไหมเอ่ย ไม่ทำงานครับผม เหมือนเดิมครับ เอ้ย หลังจะเหี่ยวเหรอกะ ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ นี้ก็ไม่ทำงานครับ ทางเดินเนาะ ไม่ทำงานครับผม ลุ้นหลังต่อไป ไม่หลังครับ เอ้ย ได้กิ๋นหนูเหรอกะ เอาแล้ว ก้านคอสิครับ ได้แล้วครับนะครับ เหยื่อกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าสดครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวโอเคนะครับผม พอได้ครับ พอได้ มาครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ ดักหายครับ ดักหาย โอ้ ดีดครับนะครับ ดีดครับ แต่บ่ได้ครับนะครับ โอ้ น่าเสียดายครับ มีสองอย่างครับ ถ้าบ่หลุดก็หนูเล็กนะครับ โอ้ แต่บ่มีขนนะครับ น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย โอ้ ใกล้จะหมดแล้วครับผม ต้องได้ตัวเดียวอยู่ ต้องได้ตัวเดียวอยู่ครับ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ หนูน้อยครับผม โอ้ย กล้วยน้ำว้าครับ ปล่อยก็คงบ่รอดนะครับเนาะ ขาตายหมดแล้วครับ ปล่อยก็คงบ่รอดนะครับ เอาไปนะครับเนาะ ทำลายไปแล้วเนาะ ปล่อยไปก็ไปกัดกินของ กัดกินข้าวกินหยังเนาะ ปล่อยครับ เออ บ่ปล่อยครับ เอาไปกินครับ โอ้ <laughs> นึกว่าตัวใหญ่นะครับ แต่ตัวน้อยน่าจะตัวนี้แหละ ดีๆ ตะกี้เนาะ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ เรียบร้อย ก้านคอสิครับ เรียบร้อยครับผม ก้านคอสิครับ เหยื่อกล้วยน้ำว้าครับผม เออ มันๆ นี่ครับผม ที่แน่ๆ ครับ วันนี้กับดักผมหายนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปหากันนะครับ หายไปหนึ่งหลังนะครับ ไป เดี๋ยวถ้าหาบ่เจอก็ปิดคลิปนะครับเนาะ ใส่รอบไหนก็หายทีละอันทีละอันนะครับ เหนื่อยอยู่เนอะ <laughs> ไปหากับดักกันครับผม ครับ น้าๆ ครับผม ตอนนี้ก็เลยเวลาแล้วนะครับ ยามหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้กับดักที่หายนะครับ สรุปแล้วหาบ่เจอนะครับ น่าจะตกหล่นนะครับ เพราะว่าผมเดินตามทางที่ว่าผมได้เอาเชือกหรือว่าเอาถุงพลาสติกมัดไว้นะครับ แต่ก็หาบ่เจอนะครับ อาจจะตกหล่นตอนที่เฮาใส่หรือว่า เพราะว่าผมคล้องไว้แบบนี้นะครับ คล้องไปแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงตอนที่เฮาแกะนะครับเนาะ อาจจะหล่นลงไปนะครับ แต่หาบ่เจอนะครับ งวดแล้วก็หายหนึ่งหลังนะครับ งวดนี้ก็หายหนึ่งหลังนะครับ ครั้งละหนึ่งหลังนี่ ป้า บ่ใค่ไหวนะครับเนอะ ก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะครับ อันละ 20 บาทนะครับ ถ้าทางเหนือนะครับเนาะ ก็ผลสรุปว่าเหยื่อกล้วยน้ำว้านะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ได้สามตัว สามตัวนะครับ แต่ก็ถือว่าบ่กินจัดเหมือนข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดปูหอยนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่กล้วยก็กินอยู่นะครับ ผมสังเกตว่าตี้วางแกบไปก็บ่ได้นะครับ ไอ้นี่กล้วยสดๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ได้แกบนะครับ วางแกบ ตัวนี้ได้ สองตัวนี้ได้กล้วยนะครับ ก็ถือว่ามันกินอยู่นะครับ ถ้ามันเดินผ่านมันก็น่าจะกินหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหยังนะครับเนาะ ถ้ามันผ่านทางของมันนะครับ น่าจะกิน เพราะว่าผมส่วนมากผมใส่หนู ผมจะใส่ทางนะครับ จะบ่ใส่หน้าขุยนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ปี้ๆ น้าๆ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนอะ เพื่อให้สันพายุนะครับ เป็นได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปให้ปี้ๆ น้าๆ ได้ดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปใส่หนูหรือว่าไปล่าหยัง เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ปี้ๆ น้าๆ ได้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนอะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาปี้ๆ น้าๆ ไปก่อนนะครับ แล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปะกันใหม่ EP หน้าครับผม